มีรองเท้าเลยรีบมาเลย
นู่นผมไปอยู่ที่นู่นอยู่เขาบาง
ตัวอื่นคือข้ามไปครับ
ตัวอื่นคือข้ามไป เขาว่าข้ามไปฝั่งนี้ป่าไม้ว่าข้ามไปฝั่งนี้
ช้าง นอนอยู่กลางถนนแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็มา โดดมา แบบด้านข้างมาชนช้างแล้วก็สลับมา
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
แล้วชนครับ
มีคันก่อนหน้า
โดนรถชนไปแล้วใช่ครับชนไปแล้วครับ
นั่นเห็นไหมที่จำ
ไม่ได้ครับ โอ้วิ่งตีหน้าผมไป
ต้องทนายแล้วมันแตกมาคุ้มนะ ต่างโอ้ย
อีกหลายตัวไหมที่ เดินกลับไปก่อน
คนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ชนกระบะคันนู้นก่อนครับเพราะผมจอดคู่ผมจอดคันแรกคันนั้นจอดคันที่สองข้ามฝั่ง แล้วรถเก๋งคันนี้มาชนช้างที่นอนกลางถนน แล้วฉลับ
ชนแล้วก็ฉลับไปชนเรา
ครับ ด้วย
ขับมาก็เห็น วิ่งมาก็ไม่เร็วพวกนั้นที่ไม่เร็วเพราะมันมีรถใหญ่คันหน้าเฮ้ยเขาหลบอะไรตกใจ ระยะครับ
รถใหญ่นี่คือรถอะไรครับ รถสิบล้อ
อยู่ด้านหน้า
เดี๋ยวช่วยเล่าให้ฟังนิดเนี่ยมันเป็นไง
ชุดนี้นะครับชุดนี้อาจจะ ประมาณ30ขึ้นเนาะ30บวกแต่คราวนี้ว่า ชุด2ตัวที่มาชื่อแข็งแกร่งนะผมได้คุยกับท่านผอ.ประเดชเนาะผอ.ป่าไม้ของจังหวัดปราจีนบุรีคือโทรประสานงานกันอยู่ว่า ชุด2ตัวที่มามีชื่อแข็งแกร่งและอีกชื่ออีกตัวหนึ่งก็เราก็ไม่รู้และชุดนี้อาจจะตามมาสมทบในเรื่อง หากินอาหารประมาณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ พยายามเฝ้าระวังดูแลกันอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะผมเองหรือว่าคณะกรรมการหมู่บ้านทางผู้ช่วย ทุกคนนะครับ ก็ ช่วยกันดูแลเรื่องช้าง
พี่ไปไหนมานะครับ
ขายของที่โรจนะครับ
แล้วจะกลับบ้านที่ไหนนะครับ
จะกลับบ้านบางกระช้างครับ
ครับประมาณกี่โมงฮะพี่
ประมาณทุ่มหนึ่งได้ไหม ทุ่มกว่าทุ่มประมาณทุ่มหนึ่งครับ ประมาณทุ่มหนึ่งผมเก็บของประมาณทุ่มหนึ่ง
อ่า แล้วคันไหนมาชนคันที่ชนหรือมีคันหน้านั้นชนที่ชนช้าง
มีคันหน้านั้นค่ะพี่
มีคันหน้านั้นก่อนใช่ไหมฮะ
ผมไม่รู้ครับตอนนั้นแต่ผมรู้ได้ว่าเขามาพร้อมผมเนี่ยคันที่ชนช้างแล้วเขาไปเลยอ่ะ
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นผมไม่รู้นะว่าเขาชนช้างนอนหรือเปล่าแต่ผมเห็นผมช้างเดินผ่านผมไปอ่ะแล้วผมจอดตรงนู้นอ่ะก่อนถึงช้างอีกผมจอดอ่ะ
อืม เป็น
แล้วผมถึงขยับรถมาจอดตรงนี้ให้ช้างเดินผ่านหมดก่อนแล้วผมขยับรถมาจอดตรงนี้ประมาณนี้
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเรา ระมัดระวังอยู่แล้วทราบเส้นทางอยู่แล้วนะครับเราก็ ขอความร่วมมือจากทางกรมทางหลวงให้ทำป้ายนะครับทำป้ายมาแจ้งเตือนว่า ในช่วงเนี้ยประมาณ5 กิโลที่เราปักป้ายไว้เนี่ยว่าจะมีช้างข้ามในเส้นทางนี้ก็ขอความร่วมมือให้วิ่งที่ความเร็วประมาณสัก60นะครับแต่ว่ามันก็อย่างว่าครับเป็นเส้นทาง4 เลน ซึ่งบุคคลทั่วไปถ้าเกิดไม่ได้ผ่านเป็นประจำแล้วก็ไม่เคยพบฝูงช้างเนี่ยก็คงจะ ไม่ค่อยจะมีคนให้ความสนใจเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันไม่น่าจะมีช้างผ่านมานะครับเราก็เข้าใจได้แต่ว่า ทางเจ้าหน้าที่เราอะนะครับก็ ความจริงแล้วเรามีการตั้งศูนย์ตรงนี้ระมัดระวังในเรื่องของช้างข้ามถนนเส้นนี้อยู่เป็นประจำร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ของทางปกครองทาง อาสาต่างๆนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ยจะรับทราบว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่มีช้างข้ามผ่าน
ร้อยใช่ไหม